ฉันจะคุยกับนายของแก เป็นคนใช้ยังไม่ต้องสะเอะมายุ่ง
คนใช้ไม่ต้องสะ ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ นี่เข้ามาสิเข้ามาเอาจริงเว้ย นี่ มาทำอะไรที่เนี่ยออกไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ
ฉันจะคุยกับนายของแก เป็นคนใช้ยังไม่ต้องสะเอะมายุ่ง
คนใช้ไม่ต้องสะ ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ นี่เข้ามาสิเข้ามาเอาจริงเว้ย เข้ามา พูดไม่เชื่อ นี่ทำไมดื้อด้านอย่างนี้เนี่ยแกฮะ
แหวน แหวน
คุณสี่ คุณสี่คะนั่นเนี่ยมันบอกว่ามันจะมาพบคุณสี่ค่ะแต่แหวนว่ามันจะต้องมาไม่ดีแน่ๆเลยค่ะคุณสี่เดี๋ยวแหวนกำลังจะไล่มันออกไปรอแป๊บนึงนะคะ ออกไปเลยแกออกไปเชี่ยวเชี่ยวไอ้
กลัวอะไรนักหนาเหรอ โทรไปถึงไม่รับสาย แล้วฉันมาหาถึงที่นี่ ยังจะให้นางคนใช้มาขวางไว้อีก ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะมาบอกข่าวนางมินแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดแกไม่อยากรู้ก็ตามใจ
มินตาเหรอ
คุณสี่คะ
ไม่เป็นไรแหวนไปรอข้างในก่อนนะ คุณมีอะไรว่ามา
นางมินมันกำลังจะแต่งงาน
มินตาจะแต่งงาน แต่งกับใครอ่ะ
อ่ะ นี่มันยังไม่บอกแกหรอกเหรอ ฉันนึกว่ามันจะมาบอกแกแล้วซะอีก มันจะแต่งกับธันวา อ๋อ แล้วก็จะบอกให้อีกอย่างเอาบุญนะ ว่าตอนเนี้ย นางมินมันท้องแล้วด้วย คงจะท้องกับทันนั่นแหละ ไม่งั้นก็คงไม่รีบแต่งหรอก ไอ้พวกลูกเมียน้อยเนี่ย มันก็เลวไม่ต่างกันหรอก แกว่าไหม
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที